ตอนนี้เรากำลัง <laughs> จะไปดูที่สอบใหม่ เอ้ยไม่ใช่ ที่สอบเข้าโรงเรียนของเรานะครับ แป๊บนึง
มึงจะเอาลงคลิปเหรออย่าเลย
เอาลงสิสัตว์ประสบการณ์นะมึง นะครับ โอเค นี่คือทางไปโรงเรียน ซึ่งเรามาจากโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลจากที่นี่ไม่นานนะครับ คือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนดังของจังหวัดผม
ประมาณ1 กิโลเอง
อย่าพูดดิ
ทำไมวะ
นะครับ เป็นโรงเรียนที่ดังในจังหวัดผม ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนผมไม่นาน แล้วผมจะมาสอบเข้า
เฮ้ยมารับแล้วบอกเขามารับเรากันแล้ว
แล้วเรากำลังจะมาสอบเข้าโรงเรียนนี้กัน
อ้าวเขามารับเราเมื่อกี้เขาจะมาพาเราไปด้วย
กูไปตาย
ทำไมไม่ไปอ่ะ
กูโคตรอยากไป ฮ่า โอเค ทางไปนะฮะเอ้ย ตรงนี้มีบ้าน เดี๋ยวบ้านไอออสผ่านตรงนี้ด้วย
เฮ้ย ใบไม้
เฮ้ยใบไม้อุ้ยอุ้ย
พอ
เฮ้ย คลิปเด็ด คลิปเด็ดเด็ดแมง
เด็ดเด็ดเด็ดโดนมันมาแล้ว
ปาได้
วิ่ง ไหนวะบ้าน ไหนบ้านไอออสนะ
ตรงก่อนบ้านไอออสมันเลี้ยงเต่า
ใช่เหรอ แล้วมันอยู่ไหนอะบ้านไอออสนั้น
กูเดินเหนื่อย
เฮ้ยไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
นี่
นามาหมด
ที่เราโอ้โห นี่ โอ้โห นักเรียนภูเก็ตวิทยา
นามาหมดแล้วเฮ้ยใช่ไหมวะ
มานะ
มาเอ้ยมานะหลบเอ้ยมานาหมด
มานะ ไว้สามภูมิกูลืมไว้
กินอาหารก่อน
นะครับ
โอเค
พ่อก็ถือว่าคมชัดในระดับหนึ่งนะไอออนนะไม่ใช่หรอ
มานาหมดแล้ว ปวดขี้แล้ว
โอเค เฮ้ยไอสัตว์โทรศัพท์กูเป็นรอยเหรอเนี่ย ไม่น่าใช่มั้ง บ้านออสอยู่แถวนี้แหละนี่ไหม น่าจะหลังนี้มั้งไม่ใช่หรอก
โอ้บ้านล้างนี่ว่า
บ้าน
คลิปเด็ดคลิปเด็ด <laughs> หมดเลย
เฮ้ยเด็ดแม่ให้หมดเด็ดแม่ให้หมด
เด็ดเอาไปกิน พบว่าประสบการณ์ครั้งนี้ได้ข่าวว่าเราได้เป็นควาย
นี่แหละบ้านออส
เด็ด ไม่มีอะไร
นี่แหละบ้านออส
ใช่เหรอเฮ้ย
หลังนี้แหละมาแล้ว เฮ้ยพวกสวัสดีครับ ไปดูภูเก็ตวิทย์ครับ
ไปดูที่นั่งสอบครับ
ไปดูที่นั่งสอบครับ ชิบหายแล้วไอ้สัสก็ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย ไม่น่าเลยออสเอ้ย
ไม่น่าเดิน
ถ่ายคลิปอยู่
กูบอกแล้วให้มึงเดิน กูบอกให้มึงวิ่งน่าจะวิ่ง มาหมดก่อน
เอากระดาษอะไรไปอ่ะ
เออจดอะไรอ่ะ เขาไปจดแล้ว
จด
ที่นั่งสอบเหรอ
ตอนนี้เราก็ได้ผู้ร่วมทางมาอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะ เกี่ยวแม่ง เจอฮะ
ไปเล่นบอลตรงนี้
ไม่กูมาดูผลสอบเฉยๆเอ้ยกูมาดูที่นั่งสอบเฉย
เดี๋ยวก็ต้องกลับ
เรียนภูเก็ตวิทย์อยู่นี่ใช่ไหม เดิน
ไม่ใช่นี่หว่า
ตรงไปก็จบแล้ว
ปั่นจักรยาน
ไหนไหนบอกว่าเลี้ยวเลยไหนเลี้ยวเลยเจ้าภูเก็ตวิทย์เลย
จะไปทางหน้าทางหลังเขาไม่ให้เข้าเหรอวะ
ทางหลังเหรอ
ต้องไปทางหน้า
ทางหน้าห้ามเข้าเหรอ
เฮ้ยทางหน้าเฮ้ยเนี่ยมันมีตรงมีที่จอดฮออ่ะเออเพื่อนพ่อกูเป็น
เป็นทอเทพเจ้าสายขวา
คนบังคับเป็นคนบังคับฮอ ไอสัตว์อีควย อีลูก
นี่ไอ้นี่ที่อยู่หน้าพารัต ที่มึงอัดเหรอ
อัดคลิปเออกูจะเอาลง YouTube กูว่ากูจะไม่อัดเกมแล้วเนาะแม่งยุ่งยาก
กูอัดนะ
เดี๋ยววันนี้เปิดดูเฟซได้เลยไอ้ไพจิตมันจะลงในนั้น
กูอัดตอนปี
ลงอะไร
มันจะลงเราแต่งเพลงสอนของเธอเป็นสอนแห่งรวยอะ
เออกูจะฟังด้วย
มัน
ถ้ามันลงอ่ะ
มา
อ๋อที่ว่าเป็นตัวอักษรสีแดงไหม
วันจันทร์มันเละ
เออ
เออแบบ
มันเอาลง
วันจันทร์โดนเฮ้ยวันอังคาร
วัน
ศุกร์โดนเละ
วันพรุ่งนี้ไอ้ไพจิตโดนแน่ ไม่รอดหรอกวันนั้น
ก็ไม่แน่นะ
โดนอะไร
ไอ้สำนวยมันไม่ให้หรอก
ฮะ
ชกเละเลย
จ่าท่อน
สำรวยชกไปให้ไพจิต
จ่าท่อนเบื่อไอ้เพื่อนก็ช่วยอ่ะ
ใช่
ทำไมภาพแม่งมืดนั้นไอ้เพื่อนกลายเป็นตัวดำเลยมึงดูดิ
เออ
ครับ
อ๋อแดด
อ๋อ
กูเหนื่อย กูปวดขี้
มึงอะ
เหมือนกันปวดขี้
มึงก็ดู
ดูวิว
หรือพ่อมึง
ตาตาเส้นยา
โอ้ยอีสัตว์ตกใจหมด
เดี๋ยวถ้ายืนวันนี้ได้จะร้องเลยตา
เฮ้ยไอสัตว์กลายเป็นว่าซูมไงวะไม่อ๋อ
เส้น สูไม่เป็น
ซูมนี่นะ
น่าจะจอดเฮลิคอปเตอร์ด้านใน
double click เออเพื่อนพ่อกูเป็นคนบังคับ
ชื่ออะไรอะ
ฮะ กูคงบอกมึงหรอกเนี่ยไอ้นั้นตอนนั้นมันมานอนตรงเนี้ยตอนเรียนกับครูจำเรียง
มาเลย
มานอนแถวเนี้ยในเนี้ยมันจะมีที่เล่นอินเทอร์เน็ตอยู่เลยเป็นคอม
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้ว
มันมาเรียนในนี้
ไม่ตอนนั้นเรียนกับครูจำเรียงแล้วทีนี้พอบ้านนี้มันอยู่ไกลไงมันให้พ่อกูมาส่งมันที่นี่
โหกูไม่หาเล่น
เด็ดแม่งแรงจริง
ไอ้เคียมันเล่นเคีย
ทำไมอ่ะ
วิเฮียนะคะรัฐ
แม่งเอา
แปลก
นี่ เอ้ยไอออสเตะ ไม่มีอะไรทำเล่นเตะอยู่ดีแล้วต้องเป็นคนอื่น
ผมนักเลง
ไอ้สัตว์แม่งหินสวย
นู่น
ทางนี้เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
นู่นนู่นนู่นเพื่อนมึงเหรอ
อุ้ยตายแล้วเหลือแต่หัวไอ้เหลือแต่ตัว ใช่
นมใหญ่เลย ไม่ใช่
นมใหญ่ ไม่ใส่เสื้อด้วยนะ
ถึงแล้ว
เดี๋ยวได้เอกออก
ขอเขาเป็นยามแท้ พอเตะหินเตะหินเตะเตะเตะ หิน
เออแบบนี้เขายังชั่วหน่อย
เตะหิน
ว่างๆเนี่ยเอามีดไปตัดขาตัวเองเล่นเถอะ
<laughs> ทำไมเพิ่งนำทางอยู่คนเดียววะ เนี่ยตอนที่กูมาซ้อมบอลกลับมาซ้อมกับไอ้พึ่งที่เนี่ย
เหลือแต่บอลน้ำลายอย่างเดียวแล้ว
เหลือแต่อะไรนะ
เอาบอล
บอลน้ำลาย
เออเนาะวันเด็กเขาไม่จัดแล้วอะ
ถึงแล้วเหรอ
เฮ้ย
นี่กระดาษเดทโน้ตจดสำหรับคณะบาล
โอ้โหเขียนที่ตายเลยทุยไม่ได้ละ เฮ้ย
เขียนแล้ว
เดี๋ยวนะ ไอ้ป๊อก มันคุ้นกับว่าที่เรามาเมื่อ
มึงเคยมาแล้วก็เคยดู
ไม่มันที่เดินมาเมื่อกี้เลยมันเหมือนเลยแหละมันใช่แหละมันใช่เลย
<laughs> กูจำทางผิดกูนึกว่าทางด้านหลังทางเข้า
พลาดแม่งพลาดแม่ง
โอ้โหแดดโคตรแรงอะตอนเนี้ย
ทางที่เราเพิ่งเดินมาเมื่อกี้ เหนื่อย เดินอ้อมชัดๆ
มึงอย่าบ่นเถอะ
บาบาบัวบาบัวบาชอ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 
กูก็ไม่รู้ไง
เงียบไปจ้ะ
เฮ้ยแสงแม่งกูปรับยังวะช่างแม่งอันนี้แหละ โอ้ยพอแดดร่มแล้วแม่งค่อยสว่างหน่อย
เดี๋ยวแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน
กูแต่งเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ตอนแรกกูว่าเสื้อหลุดลุ่ยเหมือนกัน
ตอนแรกหลุดกว่าเยอะหลุดกว่าที่คิดไปเยอะ
ตอนแรกกูหลอกยิงไงพวกนี้อยู่เข้าเฉยอะ
เอาแล้วอ๋อไอ้ยิงดินน้ำมันนะ
ไม่หลอกยิงไม่หลอกยิงมันนะหลอกบอลนะบอกเราบอกไอ้ทับยิงไอ้ทับยิงอย่างเงี้ยเข้าแล้ว
ป๊อกเอ้ย ออกชัด
ตอนแรกกูเดินตรงนู้นแล้วเรากูอ้อมไปทางบ้านมึง
เชื่อไหมไม่มีใครดูของมึง
มีสักหลายคนอยู่นะ
ขนาดไอ้คราวนั้นที่ไปเที่ยวที่ไหนอะ
ศรีธัญญา
ไม่ใช่
ไม่ใช่แฟนตาซี
เออมันยังมีคนมาดูเลย
เออ
คนไม่รู้กี่คนกูจำไม่ได้ คนกูก็มาดูแล้วกัน
สักโคตรอยากใส่เสื้อแบบนั้นเลย
เออแต่ไอ้เกาะวาก้าวาก้ามีคนดูเป็นหลายคนแล้ว บางคลิปได้ร้อย
อันนี้เป็นร้อยเลย
มึงเล่นจริงจังแบบอีแล้วมึงไปโหลดจริงจังไฟฟ้ามา โหลดแล้วเล่นยัง
ยัง
โหลดยัง
ฮะโดนแล้วแต่
มึงไปสมัครไอดีดู
โอ้โหโคตรไกลเลย
ใส่โคตรอยากมาเรียนเคยเข้าไหมวะ
ไม่เข้าเว็บควายไปเลย
โคตรอยากมาเรียนเลย
อันน่าเรียน
เนี่ยอ้อม
เนี่ยงานศพ นพรแล้ว
อะไร
ไอ้หวานเหมือนแม่น้องชื่อไอ้หนูไม่เอาไปเลย
อ๋อสัตว์ติดมือกู
มาเดินมา มานาหมดแล้วตัว
ก็กูเปลี่ยนรูปเฟซเลย
ว่ากูเห็นแล้ว เป็นรูปไอ้ถือดาบใช่ไหม
รีไว้อะ เออ
รีวาไอ้นั้นไหม
คือวันนี้นั่งนั่งนั่งทำนี้เว้ย
เออเท่
แล้วแต่ด้านหลังอะมันมีกระเป๋ามันอยู่เว้ย มีมีดเพียบเลยอะ มีดยาวเท่านี้พี่อะ แต่บล็อกดูมีดสวยๆ
เออแบบใหญ่อะเหมือนอะไรนะ
ติดต่อทางออนไลน์คนดี
เฮ้ยเราจะเห็นประตูเมืองแล้ว ซูมให้ชัดๆเลย
โรงเรียนภูเก็ตวิทย์โอ้
ซูมให้ชัดๆเลย โอ้ยประตูเมือง สัตว์ประตูเมืองไอ้เหี้ย
สองตัวนี้บ้านมาละครับ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
นี่คือการตกเหว
เฮ้ยเดี๋ยวมีเกาะด้วยเนี่ยไม่รู้ว่ามีได้ไง
มีพี่กูอยู่ในนี้ด้วย
อืม
แต่พี่ไม่แท้พี่เอพอ
ที่เธอ
พี่เอพอ stop คลิปก่อน
แล้วไปดูที่สอบตรงไหนอ่ะ
ประตูเมืองถึงแล้ว โอ้โหมาก็มีช้าง
ไปดูที่สอบ แล้วไปดูที่สอบตรงไหนอ่ะ
เข้ามาได้ไหมเนี่ย มาดูที่สอบได้นะเฮ้ยนั่นโรงเรียนเราไหม ใช่
ที่นั่งสอบอยู่ตรงไหนวะ
กูไม่ต้องขอบ
ที่นั่งสอบอยู่ไหน
นี่สนุกก็ อุ้ยดูโกประตูจริงๆไง
โอ้โห
โอ้โคตรใหญ่อะ
เขาเซฟได้ไหมวะ
โอ้ยอย่างนั้นต้องวิ่งทั้งวันแล้ว
เมื่อกี้ดูบอลอยู่เฉยโทษระยะเนี้ยรับได้เฉยอะ
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้นี่รับ คนที่จะเป็นเชฟ
ตรงไหนที่เข้าห้องสอบเราอะ
คนที่จะเชฟนี่ยาก
ตรงไหนห้องเรียนอาคารแล้วมะ
แล้วก็ไปเร็วเก็บของอยู่ข้างใน เก็บของ
โรงเรียนไหนนะ
เล่นบอลน้ำ
เออ
เออสวยเหมือนกัน
ดูตรงไหนอะ
ไอ้คือเข้าไปถ่ายอย่างมั่นแคล่ว อ๋อโอเค ขอบคุณครับ ไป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 ห้องสอบเรา
วิ่งไป
โอ้โหมาหลายคนอยู่เนี่ย ไปละกูปิดละ